ลองสั่งให้ Claude ช่วยสร้าง Webhook Workflow
จัดไปครับพี่
อ่ะเดี๋ยวผมจะลองสั่งให้ Claude แก้บั๊กอ่ะมีข้อความที่ Claude ส่งเข้ามาทดสอบแบบเรียลไทม์เดี๋ยวลองเปิดเข้าไปดู นั่นไง เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ Chat Session ไอ ดี
เดี๋ยวเราจะไปใส่ n แปด n A P I Key ที่เราติดตั้งเมื่อกี้ก็ถูก add เข้ามาใน Claude Desktop แล้ว
Claude Code ทำเอง สร้าง Workflow JSON ถามผู้ใช้ก่อน
สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับระบบ Claude Code บวก n แปด n M C P ระบบที่ช่วยสร้าง n แปด n Workflow อัตโนมัติ โดยใช้ A I เป็นตัวออกแบบและตรวจสอบความถูกต้อง เริ่มจาก Mind Map ภาพรวมแนวคิดของระบบ ตรงกลางคือ Claude Code บวก n แปด n M C P แล้วแยกออกเป็น สี่ กิ่งหลักตามสีต่างกัน กิ่งสีเขียว คือการค้นหาก่อนสร้าง เราต้องหาข้อมูลก่อน เทมเพลต สองพันเจ็ดร้อยเก้า ตัวสำเร็จรูป เหมือนการบ้านที่ทำเสร็จแล้ว Node ห้าร้อยยี่สิบห้า node ชิ้นส่วนสำหรับประกอบ ตัวอย่างจริง ดึงจากเทมเพลตที่คนใช้งานจริง หลักคิด ใช้ของที่มีก่อน อย่าสร้างใหม่ถ้าไม่จำเป็น กิ่งสีส้ม การตรวจสอบ มี สี่ ระดับ Minimal เช็คว่ามี required field ครบไหม Operation เช็คว่าพารามิเตอร์ทั้งหมดถูกต้องไหม Workflow เช็คการเชื่อมและ expressions Autofix ถ้าผิดแก้อัตโนมัติ แล้ววนตรวจใหม่ นี่คือ Quality Gate ป้องกันไม่ให้ของผิดผ่านไป กิ่งสีน้ำเงิน การสร้างมี สี่ ส่วน ทุกพารามิเตอร์ต้องระบุชัดเจน ไม่ใช้ default การเชื่อม เชื่อม node ให้ Data ไหลได้ Error Handling จัดการ Error Expressions ใช้ n แปด n expression เช่น $JSON $node จำไว้ never trust default ต้องตั้งค่าชัดทุกครั้ง กิ่งสีม่วง การ deploy สาม ขั้นตอน สร้าง deploy workflow ขึ้น n แปด n ตรวจสอบ validate อีกครั้งบน Server ติดตาม monitor executions ไม่ได้ทิ้งหลัง deploy ยังคอยดูแลต่อ สรุป Mind Map สี่ กิ่ง เท่ากับ สี่ ภารกิจหลักของระบบ ค้นหา ตรวจสอบ สร้าง deploy ตอนนี้เห็นภาพใหญ่แล้ว มาดูขั้นตอนการทำงานกันครับ
จาก Mind Map ที่เห็นแนวคิด ตอนนี้มาดู Simplify View เป็นแผนภาพแสดงขั้นตอนหลักที่ Workflow ต้องผ่าน เริ่มจากคำขอจากผู้ใช้ ทุก Workflow เริ่มที่นี่ ถามว่าต้องการ Workflow แบบไหน เช่น Slack Notification เมื่อมี Webhook ทันทีระบบจะถาม มีเทมเพลตอยู่แล้วไหม ถ้ามี ทางซ้าย ดึงเทมเพลตมาใช้เลย ประหยัดเวลามาก ถ้าไม่มี ทางขวา สร้างใหม่จาก Nodes นี่คือ Template First Principle ลองหาของสำเร็จก่อน ทั้งสองทางจะมาเจอที่การตรวจสอบ ระบบจะ validate ทุกอย่าง Nodes Connections Expressions จนกว่าจะผ่าน ถึงจะไปขั้นต่อไป สุดท้าย ถามว่าจะ deploy ไหม ใช่ ส่งไป Production สร้าง Workflow บน N แปด N จริง ไม่ แสดงเป็น Artifact ให้ดู JSON ก่อน ให้ผู้ใช้เป็นคนตัดสินใจ Simplified View แสดงห้าขั้นตอนหลัก คือ คำขอ เช็ค Template ใช้หรือสร้าง ตรวจสอบ Deploy ง่าย ชัดเจน
Architecture ที่เห็นโครงสร้าง ตอนนี้มาดู Sequence Diagram แสดงการสื่อสารระหว่าง สี่ ส่วนประกอบ ผู้ใช้ Claude Code N แปด N M C P และ N แปด N Instance มี สี่ ตัวละครหลัก ผู้ใช้ คนที่ขอสร้าง Workflow Claude Code A I ที่ออกแบบและสร้าง N แปด N M C P ตัวกลางที่มีเครื่องมือ ห้าสิบ บวกตัว และ N แปด N Instance Server ที่รัน Workflow จริง ลูกศรคือการสื่อสารส่งข้อมูลไปมา เริ่มต้นผู้ใช้ขอสร้าง Workflow หนึ่ง. ผู้ใช้ไปที่ Claude Code ขอสร้าง Slack Notification สอง. Claude Code ไปที่ N แปด N M C P Search Templates by Metadata สาม. N แปด N M C P ไปที่ Claude Code ส่งรายการเทมเพลตกลับ ระบบค้นหาว่ามีเทมเพลตที่ใกล้เคียงไหม ประหยัดเวลา ดูกรอบ Alt แสดง สอง สถานการณ์ที่เป็นไปได้ กรณีที่ หนึ่ง มีเทมเพลตอยู่แล้ว ทางซ้าย หนึ่ง. Claude Code ไปที่ M C P Get Template I D สอง. M C P ไปที่ Claude Code ส่งเทมเพลต JSON กลับ สาม. Claude Code ไปที่ M C P Validate Workflow ตรวจสอบ สี่. M C P ไปที่ Claude Code ผ่าน เร็วมาก แค่ สี่ ขั้นตอนไม่ต้องสร้างใหม่ กรณีที่ สอง ไม่มีเทมเพลต สร้างจาก Scratch ทางขวา หนึ่ง. Claude Code ไปที่ M C P Search Nodes สอง. M C P ไปที่ Claude Code รายการ Nodes เช่น Webhook Slack สาม. Claude Code ไปที่ M C P Get Node Essentials ดึงวิธีตั้งค่า สี่. M C P ไปที่ Claude Code การตั้งค่าโหนดแต่ละตัว จุดสำคัญคือ ห้า. Claude Code ไปที่ผู้ใช้ แสดงสถาปัตยกรรมที่วางแผน หก. ผู้ใช้ไปที่ Claude Code อนุมัติ นี่คือจุดควบคุม ผู้ใช้เห็นแผนก่อนสร้างจริง เจ็ด. Claude Code ไปที่ M C P Validate Node Operation ตรวจสอบ แปด. M C P ไปที่ Claude Code ผ่าน ออกจาก Alt แล้วทั้งสองทางมาเจอกัน หนึ่ง. Claude Code ทำเอง สร้าง Workflow JSON สอง. Claude Code ไปที่ M C P Validate Workflow ตรวจสอบทั้งหมด สาม. M C P ไปที่ Claude Code ถูกต้อง นี่คือ Final Validation ก่อน Deploy ถามผู้ใช้ก่อน Claude Code ไปที่ผู้ใช้ Deploy ไป N eight N ไหม ผู้ใช้ไปที่ Claude Code ใช่ เริ่ม Deploy หนึ่ง. Claude Code ไปที่ M C P N eight N Create Workflow สร้าง สอง. M C P ไปที่ N eight N Instance Post slash workflows เรียก A P I สาม. N eight N Instance กลับมาที่ M C P สร้างแล้วบวก Workflow I D สี่. M C P ไปที่ Claude Code สำเร็จ Post Deployment Validation ห้า. Claude Code ไปที่ M C P N eight N Validate Workflow I D ตรวจอีกครั้ง หก. M C P ไปที่ N eight N Instance get slash workflow slash id ดึงข้อมูล เจ็ด. N eight N Instance กลับมาที่ M C P รายละเอียด Workflow แปด. M C P ไปที่ Claude Code ตรวจสอบแล้ว สุดท้าย Claude Code ไปที่ผู้ใช้ Approve Deploy สำเร็จ
สรุป Sequence Diagram แสดง แปด เครื่องมือ M C P ที่ใช้ Search Templates by Metadata Get Template Search Nodes Get Node Essentials Validate Node Operation Validate Workflow N eight N Create Workflow และ N eight N Validate Workflow สอง เส้นทาง Template เร็ว สี่ ขั้นตอน และ Scratch ช้ากว่าแต่มีการอนุมัติ สาม จุดตรวจสอบ Node to Workflow to Post Deploy Key Takeaway สองพันเจ็ดร้อยเก้า Template พร้อมใช้ ใช้ก่อนสร้างใหม่ Multi Level Validation ตรวจ สี่ ระดับ plus Auto Fix Never Trust Defaults ระบุค่าชัดทุกครั้ง และ User Control อนุมัติก่อนสร้าง เลือก Deploy หรือ Artifact ระบบนี้ทำให้การสร้าง N eight N Workflows เร็วขึ้น ถูกต้องขึ้น และปลอดภัยขึ้น
อ่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของ GitHub Repo ของนักพัฒนาที่สร้าง N eight N M C P ขึ้นมา ในนี้ก็จะมีขั้นตอนการ install M C P อยู่หลายแบบ แต่ในคลิปวันนี้ผมจะมาสาธิตการติดตั้ง N eight N M C P กับ Claude Desktop และ Claude Code วิธีเลือกใช้ N eight N M C P มี สอง แบบครับ แบบแรกใช้ N eight N M C P เป็น Document Tool เพื่อให้Claude ตอบคำถามที่เอามาจาก Document ของ N eight N โดยตรง แบบที่ สอง คือใช้ในการสร้าง Workflow แก้บั๊ก แก้ Error Workflow ตรวจสอบ Workflow และ Deploy Workflow ในวิดีโอนี้ผมจะติดตั้งแบบที่ สอง นะครับ ส่วนนี้คือตำแหน่งของไฟล์ config ส่วนผมใช้บน Windows ตำแหน่งของไฟล์ config จะอยู่ตรงนี้ครับ เออผมลืมบอกไปว่าเดี๋ยวผมจะติดตั้งให้กับ Claude Desktop ก่อน เสร็จแล้วค่อยไปติดตั้ง n แปด n M C P ให้กับ Claude Code ทีหลัง เดี๋ยวผมจะเปิด Claude Desktop ให้ดูว่าผมยังไม่ได้ติดตั้ง n แปด n M C P แต่ถ้าเปิดมาแล้วอาจจะเห็น n แปด n M C P Remote ไอตัวนี้ไม่เกี่ยวกับคลิปวันนี้นะครับ ทำเป็นมองไม่เห็นไปก่อน เดี๋ยวผม off ไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมไปเปิดดูใน Setting ว่ายังไม่ได้ติดตั้ง M C P ให้กับ Claude Desktop ไปที่ Setting แล้วก็ไปที่ Developer เสร็จแล้วให้กด Edit Config ครับ พอกดเข้ามาก็จะอยู่ในตำแหน่งโฟลเดอร์ที่เราเปิดดูใน GitHub เมื่อกี้ เปิดเข้ามาในไฟล์ Claude Desktop Config ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไร ต่อไปผมจะไป Copy ค่า config จาก GitHub เมื่อกี้มา แล้วเราเลือก config แบบ n แปด n Management Tool ความแตกต่างระหว่าง config แบบ Document Tool กับ n แปด n Management Tool คือ แบบ n แปด n Management Tool จะต้องใช้ n แปด n U R L และ n แปด n A P I Key จากแพลตฟอร์มที่เราใช้สร้าง Workflow โอเค เอา config ที่เรา Copy ไปเมื่อกี้ไปวางในไฟล์ Claude Desktop Config นะครับ เสร็จแล้วกด Save แล้วก็ปิดไป เดี๋ยวผมจะปิด Claude Desktop แล้วก็ Restart ขึ้นมาใหม่ แล้วมาลองเช็คดูว่า n แปด n M C P มาหรือยัง ตอนนี้ n แปด n M C P ที่เราติดตั้งเมื่อกี้ก็ถูก add เข้ามาใน Claude Desktop แล้ว เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูว่าข้างในมีเครื่องมืออะไรบ้าง ในนี้ก็จะมีเครื่องมือของ n แปด n ประมาณ สี่สิบ กว่าเครื่องมือ โอเค เดี๋ยวลอง test ถาม Claude Desktop ดูว่าตอนนี้มี tool อะไรบ้างใน n แปด n M C P ตอนนี้ Claude Desktop ก็ list เครื่องมือทั้งหมดออกมาให้ แต่ตอนนี้ n แปด n M C P ของเราจะยังเป็นแค่ Document Tool Claude จะยังเข้าไปสร้างและแก้ไข Workflow ให้เราไม่ได้ เราต้องไปเอา U R L กับ n แปด n A P I Key มาใส่ในไฟล์ config ก่อน เดี๋ยวเราจะไปใส่ n แปด n A P I Key กับ n แปด n U R L กัน เปิดที่ไฟล์ Claude Desktop Config ครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น status ของ M C P ที่เราติดตั้งเข้าไป ถ้ามันใช้งานได้มันจะขึ้น running แต่ถ้ามันมี error มันจะมี warning บอก เสร็จแล้วเปิด n แปด n ขึ้นมาครับ เข้าไปที่ setting เสร็จแล้วเลือก n แปด n A P I แล้วกด create an A P I key แล้วก็ตั้งชื่อ A P I key ครับ ตรง expiration ผมเลือกเป็น no expiration ครับ ให้ A P I key นี้ใช้งานได้ตลอด เสร็จแล้วกด save ครับ แล้วเราจะได้ A P I key มา ให้ copy A P I key นี้ไปเก็บไว้ในแอปพลิเคชันเก็บ password หรืออย่าแชร์ให้ใครเห็นนะครับ เสร็จแล้วกลับไปที่ไฟล์ Claude Desktop Config เอา A P I key ที่เรา copy มาเมื่อกี้ไปวางในไฟล์ แล้วก็ไปเอา n แปด n U R L มาใส่ครับ เสร็จแล้ว save แล้วปิดครับ เดี๋ยวผมจะ restart Claude Desktop แล้วเปิดขึ้นมาใหม่ ผมจะลองสั่งให้ Claude ช่วยสร้าง Webhook Workflow Simple เอ ไอ Agent ใช้ Gemini Model สองจุดห้า Flash แล้วก็ติดตั้งเครื่องมือ Calculator กับติดตั้ง Simple Memory เอาคำสั่งสั้นๆ แค่นี้พอก่อน แล้วหลังจากนี้ Claude Code ก็จะเริ่มวิเคราะห์แล้วก็สร้าง Workflow ให้ ผมจะ speed วิดีโอไปเรื่อยๆ จนกว่า Claude Code จะสร้างเสร็จ แล้วเดี๋ยวกลับมาต่อกันใหม่
ตอนนี้ Claude ก็สร้าง Workflow เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน n แปด n ว่า Workflow จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงบ้าง โอเค ดูแล้วหน้าตา Workflow ถูกต้องตามที่เราสั่งทุกอย่าง เดี๋ยวผมตั้งค่า เอ ไอ Credential ก่อน เดี๋ยวเข้ามาดูใน เอ ไอ Agent ว่า Claude ตั้งค่าอะไรไปให้บ้าง มีใส่ prompt user เป็น JSON string ไว้ให้ ใส่ถูกหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไปลอง test ดู ทีนี้เราจะมาลอง test การทำงานของ Workflow ดูบ้าง เราจะให้ Claude Desktop เป็นตัวส่งคำสั่งเข้าไปใน Workflow ทำหน้าที่แทน User แล้วเราจะรอดู Output ตอบกลับมาว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นจะต้อง Active Workflow ก่อนอาทีนี้ผมจะบอก Claude Desktop ว่าตอนนี้ผม Active Workflow แล้ว ให้ช่วย test ส่งข้อความ แล้วก็ตรวจสอบผลลัพธ์ระหว่างข้อความของ User กับ เอ ไอ Agent ว่าตรงกันไหม
ได้เลย ฉันจะทดสอบส่งข้อความไปที่ webhook และตรวจสอบผลให้ ก่อนอื่นต้องดู webhook U R L จริงจาก Workflow เยี่ยม Workflow Active แล้ว ให้ฉันหา webhook U R L และทดสอบ ได้ webhook U R L แล้ว ตอนนี้ฉันจะทดสอบส่งข้อความหลายแบบเพื่อตรวจสอบ ทดสอบครั้งที่หนึ่งคำถามคำนวณเลข ทดสอบครั้งที่หนึ่งสำเร็จคำถาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณแปดเท่ากับเท่าไหร่คำตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณแปดเท่ากับ พัน ผลลัพธ์ถูกต้อง ทดสอบครั้งที่ สอง ทดสอบ Memory ทดสอบครั้งที่ สองสำเร็จคำถาม เมื่อกี้ผมให้คุณคำนวณอะไรคำตอบ คุณให้ผมคำนวณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณแปด ผลลัพธ์คือ Memory ทำงานได้ การทดสอบครั้งที่ สามคำถาม เมืองหลวงของประเทศไทยคืออะไรคำตอบ ผมตอบได้เฉพาะคำถามเกี่ยวกับการคำนวณเลข ไม่สามารถตอบคำถามเกี่ยวกับเมืองหลวงของประเทศไทยได้ ข้อสังเกต เอ ไอ ถูกจำกัดด้วย Calculator Tool อย่างเดียว ทำให้ตอบได้เฉพาะคำถามเกี่ยวกับการคำนวณเลข ทดสอบครั้งที่ สี่ คำนวณซับซ้อน สมการหลายขั้นตอน ทดสอบครั้งที่ สี่สำเร็จ คำถาม ห้าสิบบวกสามสิบคูณสองร้อยสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบ ห้าสิบบวกสามสิบคูณสองร้อยสิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ผลการทดสอบคำนวณถูกต้อง ทดสอบครั้งที่ ห้า ทดสอบ Memory อีกครั้ง
อ้าว เน็ตหลุด ยัง test ไม่เสร็จเลย โอเค ไม่เป็นไร น่าจะ test ได้หมดแล้วแหละ เดี๋ยวลองเข้าไปดูใน n แปด n เลยดีกว่า อันนี้มี test ผ่านทั้งหมด ห้า ข้อความ แสดงว่าการทดสอบครั้งที่ ห้า test ผ่านก่อนที่เน็ตจะหลุด เดี๋ยวลองมาเปิดดูทีละอันเลยอ่ะคำถามแรกที่ถามไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณแปดเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบคือ หนึ่งพัน ถูกต้อง คำถามที่ สอง ถามว่าอะไรนะลืม เมื่อกี้ผมให้คุณคำนวณอะไรไป โอเคคำตอบถูกต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณแปดคำถามที่ สาม เมืองหลวงของประเทศไทยคืออะไรอ่าอันนี้ A I agent มันตอบไม่ได้เพราะว่าเหมือนเรากำหนดให้เป็น calculator tool ถ้าเรากำหนด system prompt มันน่าจะตอบได้ปกติ ไปข้อที่ สี่ อันนี้คำถามถามว่า ห้าสิบ บวก สามสิบคูณสองลบสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบคือ ร้อยสี่สิบห้า ถูกต้อง อันนี้ข้อ ห้า ในนี้ถามว่า ช่วยบอกหน่อยว่าคำถามคำนวณเลขเมื่อกี้ที่ผมถามคุณน่ะ มีอะไรบ้าง อ่ะ เอ ไอ ก็ตอบว่าผมไม่มีความสามารถในการจำคำถามคำนวณเลขที่ผ่านมา ฉันสามารถตอบคำถามคำนวณเลขให้กับคุณได้ในตอนนี้เท่านั้น แต่ลองเปิดเข้าไปดูใน Simple Memory นั่นไง หน้าตาของ JSON String ดูแล้วก็รู้ว่ามันผิด ของจริงไม่น่าเขียนยาวขนาดนี้ เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ Chat Session ไอ ดี อ่ะเดี๋ยวผมจะลองสั่งให้Claude แก้บั๊กตรงนี้ให้เป็นตัวอย่างในวิดีโอนี้พอดีเลย ตอนนี้ผมตรวจสอบ Workflow ส่งข้อความผ่านแล้ว แต่ยังเห็นว่า เอ ไอ ยังจำข้อความก่อนหน้านี้ไม่ได้ แก้ให้หน่อย เห็นปัญหาแล้ว Memory ไม่สามารถดึง Session ไอ ดี จาก Webhook ได้ เพราะมันอยู่คนละ context ให้ฉันแก้โดยเริ่ม Session Node เพื่อเตรียม Session ไอ ดี ก่อนส่งไปให้ A I Agent แก้ไขเรียบร้อย สิ่งที่แก้ หนึ่ง เพิ่ม Node set ชื่อ set session ไอ ดี สอง ปรับ Memory ให้อ่าน Session ไอ ดี จาก set node แทน สาม เพิ่ม Context Window เป็นสิบข้อความจากค่า default อันนี้เป็นวิธีการทดสอบให้ลองส่งข้อความแรกคือ my name is John แล้วใน session เดียวกันให้ลองถามอีกครั้งว่า what is my name เอ ไอ ควรตอบว่า your name is John เพราะจำบทสนทนาก่อนหน้านี้ได้แล้วสำคัญต้องส่ง session ไอ ดี เดียวกันทุกครั้งไม่งั้น Memory จะไม่เชื่อมกัน โอเค เดี๋ยวผมให้Claude ช่วย test ให้ แล้วเดี๋ยวเรารอดูผลลัพธ์ ผมจะทดสอบให้เลยโดยส่งข้อความสองครั้งเพื่อทดสอบ Memory ทดสอบครั้งที่หนึ่งบอกชื่ออ่ะตอนนี้ทางด้านซ้ายมือมีข้อความที่Claude ส่งไป test ใน เอ็น แปด เอ็น แสดงขึ้นมาแบบเรียลไทม์เดี๋ยวลองเปิดเข้าไปดูอ่ะตอนนี้เริ่มทดสอบครั้งที่สองแล้วครับคำสั่งคือ my name is สุภกิจ please remember this เอ ไอ ตอบกลับว่าโอเคสุภกิจ I will remember your name กำลังทดสอบครั้งที่สามทดสอบ calculator two อ่ะมีข้อความที่Claude ส่งเข้ามาทดสอบใน เอ็น แปด เอ็น อีกสองข้อความแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเข้าไปดู What is my name? Your name is สุภกิจ เดี๋ยวดูอีกข้อความอ่ะข้อความใหม่เข้ามาอีกละ What is สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดคูณแปดสิบเก้าเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบคือ สี่หมื่นหกร้อยเจ็ดสิบสาม มาดูข้อความต่อไป อันน่าจะหมดแล้ว เอ ไอ สรุปแล้ว Can you remind me what calculation I just asked you? ผมถามการคำนวณตัวเลขเมื่อกี้กับคุณว่าอะไร A I ก็ตอบ You asked me to calculate สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดคูณแปดสิบเก้า โอเคคำตอบถูกต้องเอามาดูที่ข้อสรุป อันแรกข้อความที่ส่งเป็นชื่อ A I ก็ตอบกลับมาว่าจะจำชื่อ ผลลัพธ์การบันทึกข้อมูล อันที่สองส่งข้อความไปว่า What is my name? คำตอบกลับมาคือ Your name is สุภกิจ ผลลัพธ์คือ A I จำได้ อันที่สาม สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดคูณแปดสิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่ คำตอบจาก A I สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดคูณแปดสิบเก้า เท่ากับ สี่หมื่นหกร้อยเจ็ดสิบสาม ผลลัพธ์ Calculator ทำงาน อันที่สี่ ถามเรื่องการคำนวณก่อนหน้า ถามไปว่าก่อนหน้านี้การคำนวณที่เคยถามไปถามไปว่าอะไร ผลลัพธ์ก็ตอบกลับมาถูกต้องจำการคำนวณได้ สรุป Memory ทำงานสมบูรณ์จำบทสนทนาได้ทุกข้อความ Calculator ทู ทำงานคำนวณเลขได้ถูกต้อง Gemini สองจุดห้า Flash ตอบสนองได้ดี รวดเร็วและแม่นยำ Session I D แยกได้ ใช้ Session I D แยก Conversation ได้ Workflow พร้อมใช้งานแล้วครับ อันต่อไปก็จะเป็นวิธีการติดตั้ง เอ็น แปด เอ็น M C P กับ Claude Code นะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะติดตั้งผ่านโปรแกรม V S Code Studio เปิด V S Code Studio ขึ้นมาครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสร้างโฟลเดอร์โปรเจกต์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ ตั้งชื่อว่า test เอ็น แปด เอ็น M C P เสร็จแล้วเลือกเปิดจากโฟลเดอร์ที่เพิ่งสร้างไปเมื่อกี้ครับเอาต่อไปเดี๋ยวผมจะเปิด Terminal แล้วเรียก Claude Code ขึ้นมา แล้วใช้คำสั่ง slash M C P เช็คดูว่าตอนนี้ใน Claude Code ยังไม่มี เอ็น แปด เอ็น M C P no M C P server config โอเค ต่อไปสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา แล้วตั้งชื่อ .mcp.json อันนี้ก็จะเป็นวิธีการติดตั้ง ถ้าใครติดตั้ง เอ็น แปด เอ็น M C P กับ Claude Desktop เรียบร้อยแล้ว สามารถใช้คำสั่งนี้เพื่อติดตั้ง M C P config ส่วนวิธีที่ สอง คือ copy config นี้เอาไปใส่ในไฟล์ .mcp.json ในโฟลเดอร์ project ส่วนผมจะใช้วิธีที่ สอง copy config ไปเลยครับ ต่อไปวาง config ลงไปในไฟล์ .mcp.json แล้วก็กด save ครับ ลอง restart Claude แล้วเรียก Claude ขึ้นมาใหม่เราพิมพ์คำสั่ง slash M C P อ่ะตอนนี้ยัง no M C P server อยู่ วิธีแก้ครับ ให้เพิ่มบรรทัดนี้เข้ามาในไฟล์ config type stdio แล้วก็แก้ command จาก npx เป็น cmd ส่วน argument ให้เพิ่ม slash c กับ npx เข้าไป เสร็จแล้วกด save ครับ และลองเรียก Claude ขึ้นมาใหม่ แล้วตอนนี้ก็มีข้อความบอกว่า new M C P server file in m c p json ชื่อ n แปด n M C P อ่ะเดี๋ยวเราเลือกข้อหนึ่งเลยครับ กด enter ไป มีไฟล์ .claude เพิ่มเข้ามา เดี๋ยวเปิดเข้าไปดูในไฟล์ enable M C P JSON server แล้วก็ enable n แปด n M C P ไว้กับ enable all project M C P server ตั้งค่าไว้เป็น true อ่ะต่อไปพิมพ์คำสั่ง slash M C P โอเค ตอนนี้ n แปด n M C P connect เรียบร้อยแล้ว เปิดเข้าไปดูแล้วก็จะมีstatus บอก command argument config location ความสามารถเป็นเครื่องมือ มีเครื่องมือทั้งหมด สี่สิบสอง เครื่องมือ เดี๋ยวลองเปิดเข้าไปดู อันนี้ก็เป็นรายการเครื่องมือทั้งหมด ส่วน n แปด n A P I key กับ n แปด n U R L ผมจะไม่ได้ใส่ให้ดูในการติดตั้งนี้ แต่เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ผมก็เลยไม่ใส่ โอเคครับ ใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้ ก็พอจะเห็นภาพว่าเครื่องมือตัวนี้จะมีประโยชน์กับตัวเองยังไง หากชอบข้อมูลดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด sub ให้ช่อง Node to Four ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอจบไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ